สุขสบายดีพี่น้องสุผู้สุคนเด้อ มื้อนี้พบพ้อกับบ่าวจอนนี่อีกแล้วเด้อพี่น้อง มื้อนี้จอนนี่กะสิพาพี่น้องมาเบิ่งเพิ่นตึกสะดุ้งพี่น้อง บ่ฮู้ว่าเพิ่นสิได้หลายบ่พี่น้อง อันนี้ก็คือป้ายบ้านบ่าวจอนนี่เด้อ บ้านนาอ้อยหนู เมืองปากซัน แขวงบอลิคำไซ น้ำหลายๆ พี่น้อง พี่น้อง บ่าวจอนนี่กะเวียกหลายๆ ยังบ่ได้มีเวลาเข้าไปตอบคอมเมนต์ ว่างๆ จอนนี่กะสิไปไล่ตอบคอมเมนต์สุผู้สุคนเด้อ จั่งใดกะเม้นกันหลายๆ มา มีหยังกะพูดคุยเว้ากันได้เด้อพี่น้อง แม่นหยังที่จอนนี่บ่ฮู้กะบอกตักเตือนได้เด้อพี่น้อง จอนนี่กะสิปรับปรุงตัวเองไปเรื่อยๆ พี่น้อง เพิ่นยกแล้ว โอ้ย ตาได้หลายแหม มื้อนี้อันพี่น้อง น้ำบ่หลายปานใด คันน้ำหลายเพิ่นสิมาตึกเรียงกันเต็ม ปลาล่องหลายพุ้นนะ ปานเพิ่นมาขายเครื่อง อันนี้เพิ่นแบบปลาบ่ล่องบ่หลาย เพิ่นก็เลยมาตึกน้อยพี่น้อง อันนี้น้อยเด้นี่ คันหลายนี่ปานตลาดพุ้นแหละพี่น้อง โอ้ย น้ำพี่น้องเอ้ย น้ำ ยกแล้ว ยกแล้ว ตอนนี้ฝนก็ตกปรายๆ พี่น้องเอ้ย ถ้าเบิ่งมาเพิ่นยกบาดต่อไป เพิ่นได้หลายส่ำใด ยกแล้ว ยกแล้ว พี่น้อง อันได้แล้ว ได้หลายนะ ปลาน้อยหั่นนะ กระด้งปลาเยอะบ่เจ้าใส่ฮะ นี่เด้ ถ่ายอยู่นี่เด้ <laughs> ได้อยู่บ่ เฮาเบิ่งแด่
บ่ได้ กูหันผู้นี้แล่ผู้ได้ หัน หัน หัน
โอ้ กะปูก็ตัวใหญ่แท้
แล่ผู้ได้หัน เขามาแต่เช้าหัน ได้พอแกงแล้วก็มัน ได้พอก้อยแล้วก็มัน
ก็เลยเฮาเบิ่งแด่ ได้หลายอยู่บ่ โอ้ย ตกน้ำเด้อเฮานี่กะ
ขึ้นนี่นะ
นี่พี่น้อง
บ่มาเบิ่ง บ่มาถ่าย
มื้อได้หลายเฮาบ่ได้มาถ่ายเลยนะ คนตึกหลายหลายวันนะ บัดละพก บัดละพก แป๊บเดียวก็เต็มแล้วกะเป้เนาะ เฮาว่าบ่แม่นดอก เฮาว่าเป็นนำฝนตกตลอดวะ โอ้ ตกออกแหละปลา <laughs> เนาะ แม่นฝนสิตกอีกอยู่บ่ เฮาว่าหั่น แม่นมันฝนตลอด แดดตัก 4-5 มื้อแล้วฝนบัดเดียวแฮงๆ เนาะ อันนี้ฝนตลอดแล้วบ่ค่อยได้ โอ้ ได้แล้วพี่น้อง ได้แล้ว โอ้ ได้หลายแท้ มื้อนี้พี่น้อง ลีจอนนี่สิเอาอยู่บ่เนาะปลาเนาะมื้อนี้ บางทีก็สิไปยามเบิ่งว่าสิได้หลายส่ำใดพี่น้อง ยก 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 <laughs> สุดก่อนหาหลายหลายเนาะ แม่นหั้นแหละ ปกติก็ยอได้สู่บาทเนาะ พี่น้อง ปกติเพิ่นมายอเพิ่นได้สู่บาท แต่มื้อนี้เพิ่นอันแบบฝนตกซุมื้อซุมื้อหลาย ปลาก็บ่ลองหั้นแหม เพิ่นก็เลยขี้คร้านยอ <laughs> ทางนี้ก็ปลาเต้นอ้อ <laughs> ป๊าด พี่น้อง ภูนะ มีแต่หมอกเต็มพื้นภูเลย เอาฟดเสิร์ฟอะบัดนี้ <laughs> เหี่ยวแวบพี่น้อง ยอบ่ได้ซ้ำบัดนี้ <laughs> ได้แล้วก็บัดนี้ฮะ นะ นี่เราว่าเป็นแบบนี้ มาลุ้นนำกันพี่น้องเอ้ย เพิ่นสิได้หลายส่ำใด <laughs> โอ้ย พี่น้องเอ้ย หมาน อันเพื่อนเพิ่นหมานอยู่ผู้เดียวพี่น้อง คนอื่นบ่ได้ เพิ่นได้เอา ได้เอา <laughs> ยก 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 เดได้แล้วเด้ฮะ ทางพุ่นได้แล้ว <laughs> ออกเลขกวางก็เนาะ แม่นบ่ เมื่อคืนออกเลขกวางเลยเนาะ พาพี่น้องชมบรรยากาศรอบๆ เบิ่ง ทางพุ้นกับภูพี่น้อง ทางนั้นกับภู จุดบ่เห็นฮอดอันภูกับหมอกหลายๆ จุดบ่เห็นฮอดภูแล้ว น่ะ หลายๆ เป็นไม้เป็นหมู่เป็นหมู่เนาะ แม่นนกกันเลยนั่น นี่พี่น้อง น้ำเป็นตาอาบตาอาบ เดี๋ยวเพิ่นตึกกระด้งแล้ว เด็กน้อยก็สิมาอาบน้ำเด้อบัดนี้ แต่ว่าเพิ่นอันตึกกระด้งอยู่นี่เพิ่นบ่ให้อาบ เพราะว่าปลาสิบ่ได้ คันว่าเพิ่นตึกกระด้งแล้ว เด็กน้อยก็สิมาอาบน้ำอยู่หนทางนี่เต็ม ยกบ่ทันนะ <laughs> ตัวหนึ่งก็เอา พุ้นๆ หมานอันนะ อัน เด็กนกเกาะเด้ นกเหลือเนี่ย อันผู้เราใส่เสื้อแดงกันนะ หมานอยู่เนาะ นกได้ตลอด หั้นเด้ <laughs> ตัวหน้าเจ้าคนนะ ได้ตลอดก็ กระด้งเราใหญ่กว่ากระด้งเจ้าก็นะ บ่แม่นซ้ำกันบ่ ยกยกพี่น้อง โอ้โห เดี๋ยวพี่น้องได้เป็นพวกหลายตัวหนึ่ง ได้แล้วพี่น้อง เพิ่นได้อีกแล้ว มาให้กำลังใจแม่ตู้ตึกกะดุ้งบ่ <laughs> แม่ตู้ก็มีแต่หัว บ่ได้จักเทื่อปลาทีละโต บ่อนนั่นหมานน่ะเด้ บ่อนผู้นั้นน่ะหมานตลอดพี่น้อง ได้เอา ได้เอา ได้บ่ โอ้ เด้ หัวเสียบกะเด้ ป๊าด ป๊าด ได้บักโตบักใหญ่พี่น้อง ป๊าด ได้โตบักใหญ่ทางพุ้น ผู้อยู่ข้างหลังพุ้น ก็เฮาเบิ่งแต่ปลาจับโซ่เด้อดู โอ้ พี่น้อง โตบักใหญ่เด้ ป๊าด <laughs> หักคอเอาเข้ากระมอง <laughs> พี่น้อง เมื่อวานนั้นกะ โจนี่ก็ได้ไปมอบเครื่องให้อันน้องๆ นักเรียน ส่วนที่เหลือนักเรียนยังบ่มาก็ปะให้ทางโรงเรียนเพิ่นมอบให้มื้อนี้แหละ แม่น ไปกับอีพ่อ อีพ่อเจ็บขา เอามันไปนำ เฮาขับเป็นอยู่ เฮาขับบ่แข็ง เฮาบ่กล้าไป ว้า ได้บักหลาย ป๊าด เพื่อน พี่น้อง เสียงเพิ่นหัว เพิ่นดีใจ เพิ่นได้ปลา <laughs> ทางนี้ก็ได้เทื่อละโต <laughs> คล้องกันแล้วบัดนี้ <laughs> ได้อีกแล้ว ป๊าด มีทางนั้นมานเนาะ ทางนั้นเนาะ มานก็ลาวนะ อันลาวนี่ก็บ่ได้เนาะ แค่ลาวนี่ก็น่าจะได้เนาะ แค่บ่อนนี้สมสิได้ก่อนหมู่พี่น้อง ค่อยได้
คันบ่เอามาแม่มันว่าเฮือนแล้ว เฮานอนอยู่เฮือนแล้ว มันเจ็บแสบแล้ว
ทางนี้เนาะหมานเนาะ หมานอยู่ อันสองคนนั้นหมาน โดนแล้วแม่นละ ยก ยก นั่น ได้อีหลี ปลาบ่อนแถวเฮิงพุ้นหลายๆ เนาะ แถวเฮือนนาพุ้น น่าได้อีกแล้ว ได้สุบาทลาวนะ หมานแท้หมานว่าพี่น้องเอ้ย ยกบ่ทันก็ไปแหละ เด้ ได้อีหลีบัดนี้ <laughs> ลงซ้ำนะ สั่นหลายพอล้นปกลง น้ำก็หลายคักพี่น้องเอ้ย แต่งึดหลายเพราะว่าฝนตกซุมื้อหั้นนะ ปลาก็เลยบ่หลาย คันแดดจัก 4-5 มื้อแล้วฝนตกแฮงๆ บาดหนึ่งหั้นก็สิหลายแน่นอนพี่น้อง
เข้าเด้อ แม่ตู้ใหม่ ก้างปลาตายได้
<laughs>
ไว้ให้แม่ตู้ใหม่มาหา
ยก ยก ยกอีกแล้ว ได้บ่ เบิ่งลุ้นนำกันพี่น้อง ได้อีกแล้วลาว ได้สุบาท ป๊าด เพิ่นแฮงได้หลายนี่
ตอนยิ้มมันเด้ มาแม่มาลอยน้ำเอามุกเอาปลา
คุยบอนใกล้ๆ เฮาพี่ เด้ ได้อีหลี <laughs> ได้ตัวน้อยนะของเจ้านะ มาเบิ่งเพิ่นตึกกะดุ้งปลาก็บ่ล่องหลายพี่น้อง แต่เพิ่นก็พอได้อยู่ ถ้างั้นให้กันเอาเมือแล้วพี่น้องเอ้ย เพิ่นมาแต่เช้าเพิ่นก็สิได้หลาย ส่วนไผที่มาสายก็มานี่ก็ได้น้อย ถ้างั้นให้ลูกหลานเอาเมือแล้วก็ไปตึกต่อ พี่น้อง ซั้นจอนนี่ก็ขอฝากบรรยากาศไว้ส่ำนี้เด้อ อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กดติดตาม เป็นกำลังใจให้บ่าวจอนนี่เฮ็ดคลิปต่อๆ ไปเนี่ยเด้อ สบายดี สวัสดีครับ